ขอกราบ นอบน้อมต่อองค์พระบิดา พระสัมมาสัมพุทธเจ้า และกราบ นมัสการพระคุณเจ้าทุกๆรูป รวมถึงเจริญธรรม ญาติบุญทั้งหลาย ผู้ที่มีความตั้งใจดี จะฟังธรรมทุกๆท่าน ในเช้าของวันนี้ เมื่อข้าพระพุทธเจ้า ได้เข้าเฝ้านอบน้อมต่อ องค์พระบิดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ท่านนั้น พระองค์ท่านได้ทรง เมตตา ให้ข้าพระพุทธเจ้า ได้ทูลถามคำถาม ดังนี้ว่า ข้าแต่องค์พระบิดา พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเจ้าขา การทำบุญ ชดใช้หนี้กรรมชั่วได้การทำดีเพื่อลบล้างบาปได้ จริงหรือเปล่าเจ้าคะ หรือว่าในความเป็นจริงแล้ว เป็นแบบไหนกันแน่ พระพุทธองค์ท่าน ได้ทรงเมตตา แสดงธรรมคำตอบ กลับมา กับข้าพระพุทธเจ้า ดังนี้ว่า
พระยาธรรมเอ๋ย การที่เรานั้น ทำความดี เพื่อลบล้างความชั่ว การที่เรานั้น สร้างบุญ เพื่อลบล้าง หนี้บาป สิ่งนี้ คือสิ่งที่ มนุษย์เอง ก็มักจะถกเถียงกัน บางคน ก็อาจจะคิดว่าได้ บางคน ก็ไปยึดติด แล้วก็คิดว่าไม่ได้ ต่างก็คิดไป ต่างๆนานา บางคน ก็เข้าใจ ไปในอีกแบบหนึ่ง บางคน ก็ยึดถือความเชื่อ ไป ในอีกทางหนึ่ง จึงเกิดความลังเลสงสัย ในหมู่มนุษย์ ในหมู่ของจิตทั้งหลาย ที่ยังเวียนว่ายตายเกิดอยู่ ว่าบุญแก้บาปได้หรือไม่ ดีลบล้างชั่ว ได้หรือเปล่า พระยาธรรมเอ๋ย ในความเป็นจริงแล้วลูก การที่เรา ได้ทำความชั่วไป ความชั่ว มันก็ยังคงเป็นความชั่ว อยู่เสมอ แต่หากว่าเรานั้น สร้างความดี ความดีนั้น ก็จะทำให้ ความชั่ว ที่มีอยู่ ทำให้มัน เย็นลง เย็นลงแบบไหน ฟืนที่มันเปียกน้ำ เมื่อนำไปก่อไฟ มันย่อมไม่ติดลูกเอ๋ย การที่เรา ทำความดี เพื่อชดใช้ ความชั่วนั้น หรือลบล้างความชั่วนั้น ในความเป็นจริงแล้วลูกเอ๋ย มันไม่ได้ลบล้าง ความชั่วไปหรอกลูก เพียงแต่ เรา ได้คิดดีทำดี ความดีของเรานั้น จึงไปหยุดการสร้างกรรมเพิ่ม และการหยุด การสร้างกรรมเพิ่มนั้น จึงทำให้ปัญหา ที่เกิดขึ้นนั้น มีน้อยลงไปแทนที่มันจะยิ่งใหญ่ บานปลาย ใหญ่โต เกินกว่าที่จะแก้ไขได้ แต่ว่าเรา ทำตนดีแล้ว จึงเมตตา ให้อภัย จึงขอรับกรรมนั้น ด้วยความยินดียินยอม กรรมที่ตีกลับมาหาเรา จึงไม่มีฟืน ที่ไปช่วย ให้ไฟนั้นร้อนแรง มากเพิ่มขึ้น ไฟกองน้อยๆที่มันเกิดขึ้นเพราะกรรมเก่า คือความชั่วเดิมนั้น จึงติดอยู่พักหนึ่ง หรือติดอยู่นิดหนึ่ง เรา จึงสามารถดับกรรมชั่วนั้นได้ โดยไม่ให้มัน บานปลาย พระยาธรรมเอ๋ย ข้อสมมุตินี้เป็นเช่นไร ในการทำความชั่ว ในการทำความดี ก็เป็นเช่นนั้นลูกเอ๋ย คนเรา หากว่าเราไม่รู้จักการทำความดี ไม่ฝึกฝน ไม่สำนึกตนเลย เมื่อมีปัญหานิดหนึ่ง เราก็จะทำให้มันใหญ่โตขึ้นมา ปัญหาเรื่องเล็กๆ ก็กลายเป็นเรื่องใหญ่ ด้วยความที่ว่าเรานั้น ไม่รู้จักอโหสิกรรม ไม่รู้จักปล่อยวางกับปัญหานั้น ไม่รู้จักขออโหสิกรรม หรือยินยอม ที่จะรับกรรมอันนั้น ด้วยจิตใจที่นอบน้อม มีแต่เพ่งโทษ เดือดร้อน ว้าวุ่นวุ่นวาย จึงทำให้ปัญหานั้นใหญ่โตขึ้นมา แทนที่กรรมนั้นส่งผลมาแล้ว มันจะหมดไป กลับกลายเป็นการสร้างกรรมชั่วขึ้นมาอีก กลับกลายเป็นการสร้างความชั่วไม่รู้จบ ไม่รู้สิ้นลูกเอ๋ย กรรมชั่วจึงยังคงอยู่กับบุคคลผู้นั้นไปเรื่อยๆ ไปตลอด ฉะนั้นวันนี้คำตอบก็คือ การทำดีนั้นลบล้างกรรมชั่วไม่ได้ แต่ไม่ได้ทำให้กรรมชั่วนั้นบานปลาย และไม่สร้างกรรมชั่วเพิ่มขึ้น ยินดียินยอมที่จะรับกรรมชั่วที่ตนก่อไว้และส่งผลมาด้วยความเต็มใจ จึงไม่ทำให้ก่อเกิดปัญหาใหญ่โตขึ้นมา ปัญหาที่มีอยู่เพียงน้อยนิดนั้น จึงดับลงไปด้วยการทำดีของเรา มันจึงไม่สามารถทำให้เราเป็นทุกข์ได้อีกต่อไป มันจึงไม่สามารถที่จะสานต่อกรรมชั่วได้อีกต่อไป การทำดี ดีเช่นนี้แหละลูกเอ๋ย ดีเพราะหยุด หยุดการสร้างกรรมแล้ว กรรมชั่วที่มีอยู่แต่เดิม เข้ามาให้เราได้ชดใช้ เราก็ก้มหน้าก้มตาใช้ไป โดยที่ไม่เดือดร้อน ไม่สร้างกรรมต่อ จึงเป็นปัญหาที่เล็กนิดหนึ่งสำหรับเรา จึงเป็นสิ่งที่เราสามารถข้ามพ้นไปได้ นี่แหละลูกเอ๋ย คือการทำความดี ถึงแม้ว่ามัน จะลบล้างกรรมชั่วไม่ได้ แต่มันก็ช่วยเราได้ลูกเอ๋ย ช่วยให้เรา หยุดระงับกรรมชั่ว ด้วยการทำความดี ลูกทั้งหลาย แต่หากว่าเรานั้น ไม่รู้จัก ทำความดี สร้างบุญเพื่อหยุดบาป สร้างความดี เพื่อหยุดความชั่ว ถ้าเราไม่รู้จักทำเช่นนี้ ชีวิตของเรา ก็จะยังคงจมอยู่ กับความชั่วและหนี้บาปนั้น ไปไม่รู้จบไม่รู้สิ้นลูกเอ๋ย บุคคล ผู้ที่หยุดทำชั่ว เขานั้น ก็จะได้รับความดีในตอนต่อไป บุคคล ผู้ที่ยังไม่หยุดทำชั่ว ชีวิตของเขา ยังไง ก็ยังคงต้องได้รับแต่กรรมชั่วต่อไป ลูกทั้งหลายเอ๋ย จงหมั่น สร้างความดีเถิดลูก แม้ในสิ่งที่ผ่านไปแล้วนั้น เราจะเคยทำผิดพลาดพลาดพลั้งอะไรมาก็ตาม แต่เรา จงปล่อยให้มันเป็นเรื่องที่ผ่านไปแล้ว และริเริ่ม ทำความดี ในปัจจุบัน เพื่อความดีของเรานั้น จะได้หยุดความชั่วได้ และหนี้กรรม หนี้บาปต่างๆจะได้ไม่ก่อเกิดแก่เราอีก หากว่าเรา เห็นแล้วว่ามันเป็น สิ่งที่เราเคยก่อเคยทำมา จึงยินดีที่จะรับมัน พร้อมที่จะอโหสิกรรมอภัยให้คนที่มาตอบสนอง กรรมให้เรา กรรมชั่วนั้น เราไม่สานต่อ เราย่อมพ้นจากมันลูกเอ๋ย ดีกว่าที่เรา ไปจมอยู่ ทุกข์อยู่ ไม่ยอมหยุดไม่ยอมทำความดี มีแต่ โวกเวกโวยวาย มีแต่ จะสร้างหนี้เพิ่มขึ้นมายังไม่รู้จบไม่รู้สิ้น ลูกทั้งหลายเอ๋ย คำตอบ ก็คือเช่นนี้แหละลูก ทำบุญล้างกรรมชั่วไม่ได้ แต่ทำบุญหยุดกรรมชั่วได้ เมื่อมันหยุดได้ วันหนึ่ง มันก็จะหมดไปเพราะเราไม่ได้สร้างเพิ่มขึ้น ฟืนที่มันเปียกน้ำมันไม่สามารถก่อไฟติด จิตใจ ที่ดีงาม และดีแล้ว ก็จะไม่เล่าร้อนอีก ถึงแม้ว่ามัน จะมีเพลิงไฟ ถึงแม้ว่ามันจะมี กรรมเก่าส่งผลมา ลูกทั้งหลายเอ๋ย ฉะนั้นการที่เรา ทำความดี ในปัจจุบัน สร้างความดีต่อไป จึงเป็นสิ่งที่สำคัญลูกเอ๋ย ทำดีเพื่อล้างบาป ไม่ได้แต่ทำดี เพื่อยุติ บาปทั้งหลายได้ลูกเอ๋ย ฉะนั้นเรา จงประพฤติดี ปฏิบัติดี ปรับเปลี่ยนปรับปรุงตนใหม่ เริ่มต้นใหม่ ในความเป็นจริงแล้ว ถึงแม้ว่ามันลบล้างกันไม่ได้ แต่มัน ก็หยุดไม่ให้มัน เพิ่มมากขึ้นได้ หยุดไม่ให้มัน แผดเผา เร่าร้อนในตัวเราได้ลูกเอ๋ย จงทำความดีเถิดลูก ความดีเปรียบเสมือน น้ำที่เย็น น้ำที่เย็นนั้น แม้จะมีไฟ ที่ร้อนมากขนาดไหน แต่ถ้าเรามีน้ำเย็น คลุ้มกายเราอยู่ ไฟนั้นก็ทำอะไรเรา ไม่ได้ลูกเอ๋ย ในที่สุด มันก็ต้องดับไปอยู่ดี ทำความดี เพื่อชีวิตของลูกนั้น จะได้เจอกับสิ่งที่ดี ต่อไปเถิด ทำความดีเพื่อหยุดการทำชั่ว สร้างบุญเพื่อหยุดการสร้างบาปเถิดลูกเอ๋ย เพื่อชีวิตของลูกนั้น จะได้พบกับความสุขในสักวัน
สาธุ